สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน สปอร์ตผมอันนี้เราสปอร์ตนะครับสปอร์ต โอเคเราก็จะ เริ่มเล่นกันเลยนะครับ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
เรื่องใหญ่เนี่ย ผมอยู่ Diamond 3แต่ rank 4v4 ผมอยู่แพลตินัม นะครับ แพลตินัมอะไรวะ ลืม
I've done this a thousand times. In virtual reality.
ยิงทำไมก่อน
First blood.
เพื่อนกู ปั๊มยาอยู่ดีๆคนมากระโดดลงมา
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
Double kill.
อะไรวะเนี่ย ไม่ตายวะ อ๋อนึกว่าใคร ยังไม่ได้คิวเลยอะ ยังไม่ได้คิวเลย
Double kill.
ยังไม่ได้คิวเลยผมได้แต่ damage ประมาณ375เล่นไม่ค่อยถนัด นี่หลบไปหน่อยสิ
Double kill.
นะ
เราตัดต่อแถวนี้นะคุณตอนนี้ผมมี MP5 up 3คือผมเนี่ยก็ยังไม่ได้คิวสักคิวเหมือนเดิม ผมได้แต่ damage เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ โอ้กูล้ม
First blood. Double kill.
ไม่น่ามาตรงนี้เลย
ฉันรวย
รวยมาก 2,800 ฉันรวย รวยมากขนาดนั้น อย่ารวย อย่ารวย ฉันไม่รวย ฉันมีเงิน0 บาทจนมาก 2-1 แล้วเรียบร้อย อย่าเข้าไปใกล้ airdrop ถ้ามันยังโปร่ง อย่าเข้าไปใกล้ airdrop ถ้ามันยังโปร่งใส โอ้ย airdrop ไซเบอร์อันตรายมาก ถ้าสีมันยังโปร่งใสอยู่อะอย่าไปใกล้มันนะฮะ
First blood.
โอ้ย มันโคตรแหลกเลย
Double kill.
โอ้ยมันจะแพ้เนี่ย ผมไม่ได้เล่นเกม Free Fire มานานแล้วอะ ผมเคยเล่นสไนแหละแต่มันเล่นเก่ง ตอนนี้มัน2-2แล้ว โอ้ยมึงให้กูสักคิวมั่งก็ได้นะ โอ้ เสียงดังเกินทุกคน
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ผมแม่งเล่น MP5 up 3อะทุกคน แต่มันก็แพ้เนี่ยเฮ้ยมันเล่นอะไรกัน
First blood.
<laughs> เบอร์ 4ก็กากกว่าผมนิดหน่อยแหละแต่มันก็ล้มคนสุดท้ายได้
Triple kill.
แต่ผมไม่รู้นะว่าผมเล่นอะไรอะ3-3แล้วได้3คิวแล้ว ตัดไม่ให้คลิปยาว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
First blood.
จะตาย เกือบตายทุกคน แพ้แน่เลยตอนเนี้ย ดูสภาพเนี่ย โอ้แม่งแพ้เลย
Double kill.